สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเติมวัคซีนไวใสไปกับวส 919 ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับพี่จุ๊บจิรสุดาคุณชนค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับชมรับฟังเราได้หลากหลายช่องทางเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น FM 99.5 เมกะเฮิรตซ์ระบบ AM 1521 กิโลเฮิรตซ์นะคะ แล้วก็ยังมีรูปแบบทีวีออนไลน์อีกด้วยนะคะ ของทางสถานีนะคะ หน้าเว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง 919 ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ขอฝากไว้ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ช่อง YouTube ค่ะ ของรายการเติมวัคซีนไวใสด้วยนะคะ สำหรับภารกิจจิตอาสาภารกิจแรกในวันนี้ค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยจิตอาสา 904 นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วย ร่วมจัดกิจกรรมจิตอาสาภัยพิบัติ โดยร่วมกับประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ พัฒนาทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ เก็บกวาดใบไม้กิ่งไม้ ให้ดูสะอาดสวยงาม หลังจากฝนตกหนักในพื้นที่ทำให้น้ำท่วมขัง ณ วัดทองทั่ว ตำบลคลองนารายณ์ อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรีค่ะ เดี๋ยวไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่นะคะ แล้วกลับมาพบกันอีกช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ